ผมมันพินกับ feelthai thebloogspot.com นะครับ นี้ให้ดูร้านนะครับ มีร้านเวียดไทยมานะครับ เป็นร้านที่ผมดูจากป้ายตรงนี้เนี่ย ครับแบบของแบบสำหรับครอบครัวนะครับ แล้วก็ มีป้ายตรงนี้ครับว่าเหมือนกับสินค้าไทยนะครับไทยลัน ไทยลันก็ไทยแลนด์นั่นแหละครับ แต่ว่าภาษาเวียดเนี่ยไทยแลนด์เนี่ยจะไม่มีตัว D นะครับ อันนี้เป็นภาษาเวียดไม่ได้สะกดภาษาอังกฤษ นะฮะก็มีข้าวของเครื่องใช้ผมว่าน่าจะเป็นของจากประเทศไทย เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะฮะ เวียดไทยมาร์ทครับ อยู่ถนนคำเทียนนะครับ ที่เมืองฮานอยประเทศเวียดนามครับต้องหาทางข้ามถนนอ๋อมี อ๋อไม่มีทางม้าลายครับ เดี๋ยวต้องหาทางข้าม เดินไปตรงๆเนี่ยครับ Tự học tiếng Việt. เขาถามว่าผม บอกเขาว่า ฝึกเรียนภาษาเวียดนาม โอ้มีไลปอนเอฟขายนะ ก็ Protect Man แฟซ่านะครับแฟซ่า เอเซนต์นะบางอย่างก็ใช่บางอย่างก็ไม่ใช่ แฟนคลับ ต้มยำแต่อันนี้ไม่ใช่บะหมี่ไทยนะครับ ต้มยำแต่เป็นของที่อื่น น้ำพริกแม่ประนอมฮะ น้ำจิ้มไก่แม่ประนอม ครับ ร้านของไทยแลนด์ครับ